ยากไหมลูก ยากไหมคะอ้าวไม่ยากไม่ยากเราไปดูข้อตัวอย่างกันเลยค่ะให้เด็กๆฝึกในเรื่องของการหาผลบวกดังต่อไปนี้ข้อตัวอย่างค่ะโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้เด็กๆก็คือเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสามบวกด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะยี่สิบสาม เป็นตัวตั้งที่เป็นเลขสองหลักเลขโดดที่ปรากฏก็คือเลขสองกับเลขสามเราสามารถกระจายตัวตั้งได้ยี่สิบสามกระจายตัวตั้งก็คือยี่สิบบวกด้วยสามเห็นไหมคะวิธีทำยี่สิบบวกด้วยสาม บวกด้วยสองในแนวตั้งเพราะฉะนั้นสองจำนวนนี้เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยเวลาเด็กๆเขียนต้องเขียนให้ตรงกันไม่ว่าจะเป็นตัวตั้ง ตัวบวกแล้วก็ผลลัพธ์ด้วยนะคะสามบวกด้วยสองค่ะผลบวกที่ได้ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่คะ มีอยู่สามแล้วบวกเพิ่มขึ้นไปอีกสองเป็น ห้า ห้าไปบวกกับยี่สิบเป็นยี่สิบบวกด้วย ยี่สิบบวกด้วยห้าผลบวกเท่ากับ ยี่สิบห้าต่ออบตอบยี่สิบห้าเป็นเลขไทยยากไหมคะ ไหนใครคิดว่าตัวเองทำได้ อ่ะถ้าทำได้แล้วเราหยิบสมุดขึ้นมาเด็กๆลองฝึก ในเรื่องของการบวก บวกแนวไหนเอ่ยบวกแนวตั้งโดยวิธีการกระจายกระจายที่ตัวไหนลูกตัวตั้งเพราะว่าตัวตั้งนั้นเป็นเลขสองหลักสองจำนวนนะคะ เอาละค่ะเมื่อพร้อมแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งเลย เด็กหาผลบวกนะคะลูก เขียนลงในสมุดค่ะข้อที่หนึ่ง โจทย์ที่คุณครูกำหนดให้ห้าสิบสี่บวกด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วบรรทัดต่อมา บรรทัดที่สองเมื่อเราลอกโจทย์แล้วเราก็ต้องแสดงวิธีคิดหรือวิธีทำในบรรทัดที่สองนะคะวิธีทำเด็กๆขีดเส้นใต้สองเส้นเห็นไหมคะ คุณครูกระจายตัวตั้งแล้ว ก็คงไม่ยากนะคะวิธีนี้ กระจายตัวตั้งแล้วนะคะห้าสิบสี่ถ้าเราเขียนในรูปของการกระจายก็คือห้าสิบบวกด้วยสี่แล้วนำไปบวกกับตัวบวกก็คือสามเพราะฉะนั้นเด็กๆลองคิดนะคะหาผลลัพธ์ตามแนวตั้ง จากโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้โดยวิธีการกระจายนั่นเองค่ะ ลองฝึกดูนะคะเด็กๆลองฝึกดูนะคะ ข้อนี้ต้องแสดงแนวคิดและวิธีทำตามแนวตั้งค่ะ อ่ะลงมือค่ะลงมือนักเรียนปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ พร้อมนะคะลูกพร้อมนะลูกศิษย์คุณครูสิริพรค่ะ คุณครูอนงศรีวิสารนะคะ คุณครูสุวิมลเกยทองค่ะ คุณครูกัลยานุ่นสงนะคะอันนี้ทางภาคใต้ พร้อมไหมคะอ้าวพร้อมนะคะ
ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือขึ้นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลงสายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกโยกไปโยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกโยกเอวโยกไหล่ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือขึ้นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลง ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือขึ้นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลง ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราสมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราสมาคือคนเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราสมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราสมาเต้นเป็นเพลงสายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกยกไปยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกยกเอวยกไหล่สายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกยกไปยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกยกเอวยกไหล่
ไหนใครเสร็จแล้วคะทำเสร็จแล้วลูกข้อนี้
ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราสมาคนกันเอง
เป็นการหาผลบวกตามแนวตั้งนะคะอีกวิธีหนึ่ง
ตะแลนตะแลนตะแลน พวกเราสมา
ไม่ยากเลย
ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลง
อย่าลืมใช้ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดของเราที่มีอยู่ขีดเส้นใต้
พวกเราจะมาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาคือคนเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลง
คำตอบที่ถูกต้องด้วย ให้นำไม้บรรทัดมาด้วยนะคะลูก ให้นำไม้บรรทัดมาด้วย เอาละค่ะเราไปดูของเพื่อนนะคะ ของเด็กชายอะไรเอ่ย รัชนนท์นะคะในด็อกิเมนต์เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เป็นไงคะใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้หรือเปล่าเอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะจากโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้ข้อที่หนึ่งให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะลูกอันนี้มันเป็นเลขอะไรคะ เลขอะไรคะอ้าวเลขไทยนะคะเดี๋ยวแก้ไขเป็นเลขฮินดูอาราบิกด้วยนะคะโจทย์ข้อนี้ก็คือห้าสิบสี่บวกด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนด ต่อไปค่ะบรรทัดที่สองเด็กๆต้องเขียนคำว่าวิธีทำวออีวิทออีทีทออัมทำแล้วขีดเส้นใต้กี่เส้นคะสองเส้นตรงนี้อาจจะเว้นสองช่องก็ได้นะคะอันนี้เพื่อนของเราเว้นแค่หนึ่งช่องก็ไม่เป็นไรนะคะจากโจทย์ที่กำหนดค่ะห้าสิบสี่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้นะคะก็คือห้าสิบบวกด้วยสี่ บวกด้วยตัวบวกก็คือสามเห็นไหมคะลูกตรงนี้สงสัยไหมคะ กระจายตัวตั้ง บวกด้วยสาม สามก็คือตัวบวกนะคะสี่บวกด้วยสามในหลักหน่วยผลบวกที่ได้ได้เท่าไหร่คะ ได้ ในหลักหน่วยค่ะลูกคุณครูถามหลักหน่วยก่อนสี่บวกด้วยสามผลบวกที่ได้ เจ็ด บวกด้วย ห้าสิบเห็นไหมคะ ในหลักสิบ เห็นหรือเปล่าคะอ้าวเห็นแล้วนะคะมีค่าเท่ากับห้าสิบเพราะฉะนั้นห้าสิบบวกด้วยเจ็ดผลบวกได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด ตอบต่ออบตอบห้าสิบเจ็ดตรงนี้น้องต้องแก้ไขนิดหนึ่งนะคะวิธีการขีดเส้นใต้ต้องใช้ไม้บรรทัดค่ะลูกมันถึงจะตรงนะคะถ้าเราใช้ มือของเราขีด ตามความคิดตามใจตรงไหมคะ เส้นนั้นก็จะเกิดเป็นเส้นเหมือนกันแต่ก็เป็นเส้นคดเคี้ยวเลี้ยวลดมองแล้วไม่งามตาใช่หรือเปล่าลูกอ่าใช่แล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งยากไหมคะอ้าวไม่ยากนะคะไม่ยากเราดูเฉลยไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ สี่บวกด้วยสามผลบวกที่ได้ได้เท่ากับ เจ็ดนะคะเจ็ดเอาไปบวกกับจำนวนที่เต็มสิบนะคะก็คือห้าสิบเพราะฉะนั้นห้าสิบบวกด้วยเจ็ดผลบวกก็คือห้าสิบเจ็ดเราตอบตอบห้าสิบเจ็ดเขียนเป็นเลขไทยนะคะอันนี้ของน้องกรองทองน้องกรองทองต้องให้เลขสี่เนี่ยลูกตรงนี้เป็นเลขสามนะคะบวกด้วยสามเห็นไหมคะ บวกด้วยสามแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะลูก ไปแก้ไขนิดนึงค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะนักเรียนปลายทางวังไกลกังวลคุณครูรัชนีพรผ่านข้อที่หนึ่งนะคะ ไปข้อที่สองกันเลยค่ะ ยี่สิบสอง บวกด้วยเจ็ดนะคะ